ธรรมกลอนสอนใจ สำหรับผู้ที่ตามหาพระรัตนตรัยนอกตัว โดยหลวงพ่อไหลเรา พุทธจิตธรรมญาณ อ.ช.เชตวัน พระรัตนตรัยนอกตัว บ่มีดอก อวิชชามันหลอกหลงวนหลงเวียนว่าย หลงตามหาพระพุทธเจ้า <coughs> พระธรรมพระอรหันต์นอกใจ หลงหาไป วิ่งจับเงา ตายฟรีฟรี อีกกี่ชาติน้อจะพบพุทธแท้ ตลอดจนพระรัตนตรัย จริงๆนี่ ถ้าท่านยังมัวเอาพุทธะตามหาพุทธะ คงอีกนานนานแสนล้านล้านปี ก็ทั้งที่ <coughs> มีโอกาสดี กับดื้อรั้นและเฉยชา ลืมดูกายใจรูปนามอารมณ์ความคิดที่เกิดดับ ล้วนอนัตตาบังคับบัญชา ไม่ได้ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเรา เขาหญิงชาย มีเหตุเกิดหมดเหตุดับไปสลายไปสู่ความว่างเปล่าแลนะ ถ้ารู้เห็นเข้าใจความจริงตามเป็นจริงจะค่อยแจ้งอนิจจังทุกขังอนัตตาหนา จนชัดเจน จะเกิดนิพพิทาวิราคะสลัดคืนรูปนามอารมณ์ความคิดนาคืนธรรมชาติธรรมดาไป จึงค่อยชัดเจนแจ่มแจ้งในนิโรธตามภูมิจิตภูมิธรรมที่มีใส จนดับเย็นสิ้นอุปทานหลงว่ามีเราจึงถึงเส้นชัย ตั้งแต่นั้นไม่มีใครเป็นอะไรอะไร อีกเลย มันเป็นเช่นนั้นเอง เอวังตรัสรู้ธรรมคือไม่มี อะไรให้ระลึกถึงพูดถึงได้ก็ไม่พูดแล้วม้วนเดียวจบอจุดชจุดเชตวันหลวงพ่อและเหล่าพุทธจิตธรรมญาณอจุดชจุดเชตวันสภาวธรรม นำมาเล่าสู่กันฟังเอวังก็มีด้วยประการรัชนีเลย